ถือถ่ายรูปได้แต่ว่าปืนหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเด็กนะครับ ปืนนี้เป็นปืนในชุดสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราเรียกว่าปลย88และปืนเล็กยาว88นั่นเองนะครับมีความแม่นสูงมากและนะครับหนักมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตนิดนึงก่อนที่ท่านจะหยิบอาวุธปืนนะครับท่านจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ได้ห่วงนะครับแต่ว่าให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ถือว่าเป็นอาวุธนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตถ่ายภาพได้นะครับแต่ว่าก็นิดนึงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทุกท่านเลยนะครับ นะครับ หลายคนบอกข้อหามีความโสดไว้ในความครอบครองใครอยากได้ข้อหานี้ครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยฮะเดี๋ยวตำรวจจะมอบข้อหานี้ครับมีความโสดเป็นความครอบครองนานเกินไปแล้ว มีข้อหาอื่นดีไหมครับโอ้โหนี่ข้อหานี้สุดยอดครับชอบมากเลยทำร้ายหัวใจตำรวจซึ่งหน้าโอ้ย แหมสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเลยใครคิดข้อหาวันนี้นี่ส่งข้อความเป็นเท็จว่ารักตำรวจอันนี้รับไม่ได้นะไม่ได้เลยจริงๆโอ้โหเพราะฉะนั้นหลายคนบอกข้อหาอื่นเช่นรักเมียมากเกินไปอย่างเงี้ยมีไหมฮะ มีภรรยามากเกินกว่ากฎหมายกำหนดโอ้โหข้อหานี้อยากได้ข้อหานี้ไหมครับแต่ท่านต้องมาคนเดียวนะครับ <laughs> แนะนำว่าคำเตือนท่านต้องมาคนเดียวเท่านั้นถ้าท่านมากับภรรยาอาจมีโอกาสเป็นเหตุเข้าสู่โรงพยาบาลได้นะเพราะฉะนั้นนะ
กิ๊กสวยกว่าเมีย
อันนี้ก็ไม่รับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่เมียจะไม่ค่อยสวย
รองความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาเลือกข้อหาที่เหมาะสมกับตัวเอง <laughs> เชิญเลยครับอยากได้ข้อหาไหนเชิญมา เลือกข้อหาแล้วมาที่จุดแจ้งถ่ายภาพเช็คอิน อย่าลืมเช็คอินให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับส่งต่อกันไปเราอยู่ตรงนี้10 วัน10 วันเด้อ10 วันเด้อนะครับ มีตำรวจหน้าตาดีมาอยู่ตรงนี้10 วันนะจ๊ะ อยากได้ข้อหาไหนครับเชิญครับเชิญครับอยากได้ข้อหาไหนจัดเลยฮะกำลังเลือกข้อหากันโอ้โหสนุกสนานเลย
คุณโฆษกครับ
ครับ
ผมสงสัยมาโรงพักอโยธยาเนี่ยมันเลือกข้อหาได้ด้วยเหรอ
ว่า เอาไปเลือกข้อหาได้ครับที่นี่
ตำรวจอะไรเลือกข้อหาได้ด้วย
ก็ข้อตำรวจอโยธยานี่แหละครับ
เพราะว่าเป็นตำรวจสมัยโบราณเป็นตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหมเพราะว่าเราสมมุติขึ้นมานะครับก็
ครับผม
ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาโอ้โห ต้องบอกว่า
มีข้อหาไหม
ตอนนี้ห้องขังเราแตกแล้วครับ
ลองเลือกข้อหาดูนะครับ
ห้องขังเราแตกแล้วครับตอนนี้
ครับมีข้อหา นะครับก็
มีกิ๊กสวยกว่าเมียนะครับโอ้โหข้อหานี้ปรับอะไรครับ ปรับยังไงครับข้อหานี้
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้นะอันนี้ข้อหานี้ข้างในนี่เหมาะสม
คนนี้ต้องโดนข้อหาอะไรครับ
เลือกให้เลือกให้เลือกให้เลย
ว้าว
ตำรวจมอบข้อหานี้นะ
ใช้ความสวยเป็นอารมณ์
ตำรวจกำลังมอบข้อหานั่งตรงนั้นก็ได้ครับนั่งตรงนั้นแล้วก็ถือป้ายถ่ายมุมนี้ตำรวจนี่
โอ้โห อันนี้ต้องติดคุก
ใช้ข้อหาความสวยเป็นอารมณ์ทำให้ผู้ชายไหวหวั่นหวั่นไหว
ว้า ว มีด้วยเหรอ
มีข้อหานี้จริงๆเพราะฉะนั้นเอาละนะครับแล้วกำลังจะมอบใบจดแจ้งใบจดแจ้งก็คือใบแจ้งความ
โอ้โห โอ้โห ใบแจ้งความ
แต่เราทำงานนี้ไว้ 2,000 ใบเท่านั้น
โอ้โห
เพราะฉะนั้นท่านจะได้เป็นเพียงได้หนึ่งเดียวในโลกเพราะฉะนั้น
โอ้โห